ถ้าไม่ปิดการแจ้งเตือนก็ติ้งนอง
ได้เวลาฮีโร่
กูไม่ได้ใช้โปรเพื่อนกูใช้
ได้เวลาฮีโร่ทำอะไรกันฮีโร่
เนี่ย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 
ได้เวลาใส่เสือก
เดี๋ยวใช้โปร
หญิงยโส
โปรแบบนี้
ไม่เชื่อกับโม
เกมนี้ไปอีก
ของ
ไอ้ก๊อตใช้โปร
ไม่เชื่อกับโม ไอ้สัตว์ไล่ต่อยแม่งเลย โป้
วันพัน
ไอ้สัตว์เจ็บ โอ้ยรำคาญ ไอ้ รักโป้ง มาดิสัตว์ นี่ครับนิสัยไม่ดีประจานประจาน ประจานคนนี้เห็นไหมดู ดู
มึงปิดการ
เอ้ย
เล่นโทรศัพท์ในห้องเรียนไม่ดีเลย
ไม่ได้เล่น
โอ้โหมึงดูง่ายเนาะ
ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่
กูเล่น
ฮีโร่
ปัดโทรศัพท์แม่งตกเลย
ตกก็ ว้าว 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 โอ้ยแดดร้อนมากเลย แทบมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็ดูแดดดิ
แดดไปเลยเต็มที่
ไอ้
กูจะกูจะแคปความลับของมึง
ชื่ออะไร
ซูมไม่ได้ด้วย what the heck
ส่วนผสมของแป้ง
กูไม่ได้เล่น Free Fire เลย
ไม่เล่น
เมมเยอะเรียกเสือกกับเมมเยอะ โอ้โหออกออกไก่ตัน
มึงด้วย
โอ้โหเฮียโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่มึงนะไม่ใช่มึงนะ
มึงมึงเวลเท่าไหร่ใน Blox Fruits อะ
ขายไปแล้ว
ฮะ
ขายไปแล้ว
กูเห็นมึงเข้าอยู่
ขายไปแล้ว
เท่าไหร่
สองร้อยห้า
กี่บาท
สองร้อยห้า
กูหมายถึงเวลเท่าไหร่
สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งแล้วมีผลดาวอนไหม
มีพระสั่นดาร์กมังกร
โอ้โหเติมเท่าไหร่
ฮะ
เติมเท่าไหร่
รวมแล้วประมาณเกือบสามพันแล้วก็มีเกมพาสหาผลเอ้ยไม่หาผล เออเกมเรือ
โอเคห้าสิบกูยังอยู่ครบฮะ
หัวใจเราเต้นคอมจริงเหรอ
มึงมึงเติมเท่าไหร่ มังกรพระสั่น เท่าไหร่
แล้วก็มืด
เท่าไหร่
มังกรสามร้อยห้าสั่นสองร้อยห้า
มึงโดนแดกตังค์ละไอ้เหี้ยแค่ผลเดียวแม่งก็คุ้มละ
ไม่ไงกู กูราคาร้อน ร้อนเงิน
ราคาร้อนแต่แม่งไม่ได้ทุนกลับมา
ได้ทุนได้ทุน Free Fire มาห้าร้อยเพชร
โอ้ขอรหัสมึงหน่อยดิ
นี่ไงนี่ไงนูบนูบเนี่ยเห็นไหมนูบ
รู้อะไรมันก็แค่น้ำแฝง
เขา มึงยังรู้ว่า
อ้าวยังให้มึงเลย
ไม่เอาไม่เอา
มึงยังชื่อนูบเลย
ไม่เอาไม่ต้องการ
อะไรไม่ต้องการ
ไม่ได้ เพื่อนนี่ไม่ดีเลยอ่ะ
ซูมไม่ได้เหรอวะอะไรวะกำลังเป็นนักข่าวอยู่เลยเนาะเนาะ เนาะเนาะ
อะไรมึงเนี่ย
นักข่าว นักข่าวได้เวลานักข่าวได้เวลาฮีโร่
จะไม่โทรหาคน
มีคนแอบเล่นเกมครับผม ซูมเข้าไป จะเห็นชัดแจ๋ว แล้วก็ซูมเข้าไปอีก
อะไร
เห็นชัดแจ๋วเลย
แหม
เนี่ยแหละ ไม่เว้ย
เฮ้ย เติมขอสิบ Robux ก็พอเหมือนเสียตังค์มึงอะ
กูยังให้คนอื่นเติมให้อยู่เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
มาบอกคนอื่นเล่นโทรศัพท์มึงถ่ายคลิปไปเฮียอะไรเนี่ย
ช่องกูไม่มีอะไรลงไม่เหมือนช่องใครบางคนไหนเหี้ยปล่อยล้างอะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า
ยังไม่เคยบอก
ไปฟังเรื่องของร้อย
ร้านสับปะรดเหรอมึงอยู่ทุ่ง
ได้เวลานักข่าว
มึงอยู่ทุ่งสับปะรดเลยเหรอ
ได้เวลานักข่าว นักข่าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอรายงานข่าวนะคะ เรื่อง
เชี่ยอุ้ยไปแล้ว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  บายบาย